ได้กับได้ มีโปรยิ่งตอนนี้ท่านประธานมาดามหนิงผู้หญิงยุคใหม่ มีโปรโมชั่นพิเศษให้โปรช่วยชาติ ยิ่งมองเห็นว่าโอ้ยลูกๆหุ้นส่วนรายใหญ่ของครูกระแต ไม่ เขาเรียกว่าไม่เติมสต็อกไม่สั่งไม่ขายไม่แชร์ไม่ส่งต่อไม่ได้แล้วค่ะ เป็นอะไรที่ต้องแชร์ต้องส่งต่อต้องบอกต่อ หรือใครเขาเรียกว่าครูกระแตบอกว่า พูดพูดให้ชัดเจนเลยนะทำธุรกิจนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยครูพูดประโยคแบบให้ดูแบบเห็นภาพชัดๆว่ามันคุ้มมากๆเงินต่อเงินค่ะวันนี้ โปรครูจะปล่อยโปรนะคะในไลฟ์สดนี้ ใครมีปากกาจดจดไว้ได้นะคะ ถ้าเรื่องของตัวเลขอาจจะต้องใช้วิธีการคิดคำนวณนิดนึงเนาะใครมีปากกาสมุดจดเอาไว้นะคะคำนวณนิดหนึ่งว่าวันนี้ค่ะ วันนี้คุณรับกาแฟแบบนี้นะคะไปหกร้อยกล่อง แบบนี้นะคะหกร้อยกล่องหนึ่งกล่องนะคะมีสิบซองหนึ่งกล่องมีสิบซอง แบบนี้นะคะหนึ่งกล่องมีสิบซอง นี่คือ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ เอฟ ดี เอ มีฮาลาล เห็นไหมคะ ข้างกล่องนะคะสารสกัดต่างๆแบบนี้ วันเดือน ปีหมดอายุแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าแม่มดคอฟฟี่ เจวีแกนนะคะ ครบทุกอย่างได้รับกาแฟแบบนี้ค่ะไปหกร้อยกล่อง โปรโมชั่นช่วยชาติพิเศษที่แบบว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะ มีพี่น้องมีญาติมีลูกค้ามีคนที่เรารักมีคนที่ อยากได้สุขภาพอยากได้สายตาดีขึ้นอยากให้ ผมเล็บแข็งแรงอยากให้ผิวออร่าอยากให้ชีวิต เขาเรียกว่าเปลี่ยนร่าง ได้ชีวิตใหม่นี่เลยค่ะ ได้กาแฟไปนะคะ ซื้อกาแฟนะคะ หกร้อยกล่อง ใช้ทุนนะคะใช้ทุน หนึ่งแสนกับ สองพัน บาท นี่ค่ะกาแฟหกร้อยกล่องใช้ทุน หนึ่งแสนกับ สองพัน บาทครูกระแตพูดช้าๆนะเรื่องของตัวเลขของตัวเงินจดเอาไว้นะได้รับกาแฟ ไปหกร้อยกล่องใช้ทุน หนึ่งแสนกับ สองพัน บาท โปรโมชั่นมันต้องมีคำว่าโปรโมชั่นโปรโมชั่นก็คือไม่ได้จัดบ่อย จัดเฉพาะกิจ จัดเฉพาะการกิจ